สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอา เอฟซีที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามสวยๆ พี่น้อง อยู่นาป้านุ้ยพี่น้อง คลิปนี้ ปาดหลังเถียงหลังอันนี้เพิ่นตกลงหมดเลย สิมาอัปเดตเบิ่งอาการลุงนุ้ยพี่น้องคลิปนี้ ว่าเพิ่นดีขึ้นหรือยัง กล้องก็สิวูบวับอยู่ ไข่นุ้ยผ่อนเสียงลงเด้อ โทรทัศน์เจ้าเด้อ มาถ่ายคลิปก่อน บ่ยากดอก ตีแต่ละบ่าวบ่บอก ผ่อนโลด ไอ้ไข่นุ้ย รู้จักความแท้ๆ เด้ กินข้าวแล้วหาม โอ้
สบายดีป้าลุง
ใส่เบิ่ง เบาขึ้นไปก่อน จังสบายดี เอ้า สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
อ้าย เก่งแท้ เบิ่งหนัง อาม หากินข้าวแล้ว โอ้ ตัดผมหล่อ มื้ออื่นไปโรงเรียนได้นี่เนาะ
ไปโรงเรียน
โอ้ ตัดผมหล่อ ไผตัดให้ ย่าน้ำบ่ แม่เฒ่าน้ำบ่
บ่
ไผพ่อตัดให้ ลุงนิ่ง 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 เป็นอะไรพี่นะ
ก็ไคแน่แล้ว พอไปพอมาได้แล้ว
สบายดีคนนี้เฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงแล้ว
ไคแน่อีหลีแหละ
ไคแน่แล้ว มันยังอยากวิ่งอยากอิหยังหั่นแหละ อาจจะไคแน่ มื้อวานนี่ไปหาหมออยู่
เออ
ไปกวดเบิ่งความดัน ความดันขึ้น
ความดันขึ้น เออ
จัดยามาให้กิน
โอ้ แล้วขี่รถมาบอกพ่อเฒ่าเช้านี่ก็ฮ้องบ่ได้แว่ โอ้ย สวยๆ อยากสิออกไปส่องหมู่เพิ่นว่ะ คือเอื้อยว่า พอไปพอมาอยู่ว่ะ ย่างกะยังขัดอยู่บ่หัวเข่า
ขัดอยู่ก็บ่ปานว่าหัน
เออ
หันนี่ยังเป็นเวร ย่างก็ยาก
ย่างก็ยากบ่
อยากไปก็ระวังเอาแหละอย่า บ่อยากไปทางท่านอยากไปทางใด
ค่อยย่างแถวเดิน เถียงนี่แหละ
โอ้ยแล้วกู motherfucker
เมื่อเช้านี่พ่อมาบอกพ่อเฒ่า
เออเฮามาบอกเราก็ไปเลย บอกกับเช้านี่ว่า กินแล้วซะพี่เขานะ
กินแล้ว ต้มปลาละเช้ามาแล้วกินต้มกินแต่มื้อคืนนี่
เออ
บ่เห็นมันลาบจักเทื่อ
โอ้ยเฮ็ดกินโลด
มันลาบบ่ห้วยบ่มีแนวกินเฮ็ดกินกับหำมื้อคืนนี่
เฮ็ดกินโลดนะ
ต้มยังตัวนึง
มีแต่งานกับงานพี่น้องเอ้ยมีแต่โทรถามเอาพี่อ้ายก็ได้ มีแต่ไปก็ไป
ว่าแล้วไปเนาะมัน ช่วงไปเด้
ถึกช่วงงานแล้วมีแต่งานกับงาน กินข้าวก็ได้แซ่บอยู่พี่
เออกินข้าวนะกินแซ่บอยู่เด้
เออ
นี่ก็คือว่าแซ่บ
นอนเด้นอนหลับ กลางคืนกลางคืน
เออ
เออ
เสียแต่มันอยากวิ่ง
อยากวิ่ง
อ้อ ไปวัดความดันบ่ทันได้กินยาจ้ะมัน
เพิ่นว่าขึ้นบ่ความดันน่ะ
ความดันขึ้นสูงอยู่ ร้อยเท่าใด150 58
158
อ่ะ ว่ามันจะวิ่งนะเด้
ความดันเฮาตีขึ้นสูงเนาะ
ปกติก็120
โอ้ปกติบ่120เนี่ย อันนี้ขึ้น150พอ
วัดเพิ่นว่าเทียบแต่วิ่ง
อืม
ไปทางใดยันล้มยันหยังนั่นแหละ
ไม่ย่านได้ เอาไม้ครึ่งไว้โลดเวลาจะลงแต่เทียงนะ
ผ่านไปนี่แหละ
ผ่านไปนี่นะ
ใช้ไม้แหละ
เอาไม้ค้ำไม้ครึ่งว่าบ่ได้เทื่อมันวึบมาว่าเดียวเฮาสิล้มย้อนได้เจ็บย้อน
ล้มได้
เทื่อก็เอ้ยบ่อยู่แล้วเขาบ้านเขายังจังซี่แหละ ยาก บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเอ้ย
เวียกช่วงนี้เนาะ ไหวมีงานนั้นงานนี้ ไปอยู่ซั่นแหละ
ตะกี้พัดพอไปพอมาเนาะ แต่หลายปีคือหลัง
เฮ็ดเวียกก็บ่อยากได้แล้ว มันหลายโรคแน่เลย
อืม
จักเบาหวานบักไขลังอีหยังแน่
บักไขลังก็แม่น นิ่วเด้ว่าหันเป็นนิ่วบ่
นิ่วนะ ออกแล้วนี่
นิ่วนะออกวิทย์แล้ว
แต่ว่า
ยังตัวมาไขลัง
ก็กินยาดีอัน เบาหวานเจ็บชั้นหลัง
หิวข้าว
อืม
มันหลายอันหลายแนว
อืม
เออ ให้กินข้าวเจ้านะ
อย่าพากินเป็ดไก่
บ่ทันได้กิน
หลีกเลี่ยงซะก่อนช่วงนี้ กันพิษประดุง
ซะก่อน
อืม
ว่าอันนั้นอยู่ เที่ยงกว่าเก่าอยู่
อืม พี่น้องก็เป็นห่วงถามเข้ามาเรื่อยๆ เป็นแนวใดลุงนุ้ย ดีขึ้นแล้วบ่ เพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อที่เป็นห่วงเพิ่น
สิไคอยู่ดอก
ยังแต่อยากวิ่งนี่แหละเนาะ
<laughs> อยากวิ่ง
<laughs>
จังว่า วานไปกวดบ่ก่อนนะ
ขี่รถไปเองอยู่บ่น่
เออ
ป๊าดโธ่ ขี่รถซาเล้งก็ได้เลยเด้พี่น้องเอ้ย ขับเองเลย
ค่อยไปว่าเวงวางเวงวางอยู่หั่นแหละ
โอ้ ไข่นุ้ยก็บ่ได้ไปนำ โอ้
ไปเอง
เดี๋ยวบักหำเป็นผู้ขับ ให้พ่อเป็นผู้นั่งซาเล้ง
ก็พอไปพอมาได้อยู่
โอ้ย อยากเบิ่งหนังแล้ว
เบิ่งแล้ว จบแล้วบ่จัก
เฮ้ย เบิ่ง
<laughs> มาถ่ายคลิปก่อนติ เจ้าก็ได้ ฮับกินข้าวเลยแล้ว
หิวข้าว
อันนี้นาป้านุ้ยพี่น้องทางนี้
ทางไฮ่ทางนาก็ยังบ่ทันได้อาบอยู่เนาะ
เบิ่ง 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 ฝนตกมาก็สิชุ่มชื่น ฝนแฮงอยู่พี้มื้อน่
ะะ
มื้อก่อนน่
บ่แฮง
บ่แฮงบ่ ทางบรรณาการน่ะหลังคาไปสนั่นเด้
ถืกผอดมันเนาะ
ถืกผอดลม
ถืกผอดลมแล้วไปแล้ว บ้านเฮาบ่อยากปานใดดอก ถืกผอดนะ ว่าบ่อยู่
อันตรายแท้ ก็สิเขียวแน่พี่น้อง เพราะว่าฝนตกมาหญ้าก็สิขึ้น เขียวชอุ่มชุ่มชื่น ฝนตกหลายเทื่อแล้ว อีดอาด อีดอาด ยังหำนุ้ยสิกินข้าวนะ กินแล้วหำ เบิ่ง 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 ไข่นุ้ยกินข้าวก่อน โอ้ ใส่ติบข้าวนะ หามาให้ลาว โอ้ ใหญ่เป็นบ่าวแล้วกินข้าวก็หลายๆ บ่วงซด เอิ้นป้าลุงกินข้าวแน่แม
เอิ้นแน่แม
กินข้าวนำไข่นุ้ยเด้อป้าลุงจ้ะ
เอิ้นแม่ลูก เอิ้นเพิ่นแน่ เอิ้นป้าลุงแน่ลูก
เว้าดีๆ ปิ้นหน้ามาหาบ่าวพี้ติ บ่ได้กินขนมเด้ซั่นแหละ
บัดขนมผัดอยากได้บ่
กินข้าวนำไข่นุ้ยเด้อป้าลุง
กินข้าวนำไข่นุ้ยเด้อป้าลุง
นั่นละเก่งแท้ได๋
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ กินข้าวนำป้านุ้ย
ป้านุ้ยนะฮะก็สิกินพี่น้องเอ้ย
สิกินข้าว
ผูกแขนแอนจี้นะเพิ่นบ่ได้กิน มีแต่ยอพี่ยอน้อง หาข้าวฮับน้ำสู่พี่สู่น้องกิน เพิ่นก็มากินอยู่เถียงนากับลูกชายเพิ่น ลาบเป็ดหั่นล่ะบ่
ลาบเป็ดเนาะ
ลาบเป็ดกับแกงเป็ด
กับแกงเป็ด ซุปผัก
ซุปผัก ผักอีหยัง
มีหมากเขือ หมากแข้ง
โอ้ อันซุบใส่กันนะ
ผักอีหยังไง ผักขม
ผักแคก็มี
ไผซุบ
คืออันเอื้อแม่มผะแบ่งให้ เงินไก่
มาซุปผัก มีแต่
ซุปผัก เมนูซุปผัก พี่น้องเคยได้กินบ่
แซ่บได้พี่น้อง
มีหมากแข้งก็มีว่าซั่น ผักแค ผักขม รวมมิตรเลย
นี่เลยแล้วใส่เบิด
กินน้ำบ่
จางบ่
มันจาง
จะมาเกี่ยวบ่คะ
ว่ามันก็บ่แซ่บแล้ว ลาบบ่แม่นแนวมัน
ไอ้ขนุนว่าจางว่าซั่น ใส่น้ำปลาเพิ่มจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ขะล้นแน่
ใส่หลายแท้
ลูกชายโทนพี่น้องเอ้ย ชายผู้เดียว ใหญ่เป็นบ่าวเลยปีหน้า ไถนาไถบ่าวแล้วเฮ้ย หัดเด้อ บ่าวสิหัดให้เด้อ ไถนา
ไถนาบ่ น้องเจนนี่มันยังเป็น
เออ เจนนี่เป็นแล้ว เจนนี่นะ
เคยหาไถค่ะ
หา
บ่
เราไถนาเป็นแล้วเจนนี่นะ
นี่หมอเป็นบ่เลยได้ เธอก็ก่อนบักหำ
ก่อนหลายปีเติบแล้ว 4-5 ปีพุ้นจัก
ตอนไปนี่หมอประจำบ้านบักหำเขาก็ได้ปีปลายบ่ ปีหนึ่งบ่
ไผน้อยก็ลงนำบ่
เออ
ฮะ
ลง
ลงนำกันเลย
คืนนะ แล้วหมอนั่นน่ะได้ 5 ปีแล้วตอน
ตอนหมอพอสำบายนะ
หมอนี่ก็ประมาณปีปลายนะ ลงไปแล้ว ตอนนั้นไฟฟ้าก็บ่ทันเข้าเนาะ หัว
มืด
งม
ฮ้อนเท่านั้นเนาะ
ฮ้อนเสียงอิหยังแหละ บ้านเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็สบายแล้ว จากนี้ก็ไฟฟ้าก็เข้าแล้วบ่
ไอ้ขนุนนี่บ่มีคำว่าบ่แซ่บบ่ กินข้าวนะ แซ่บทุกยามบ่หำ
อ้วน
เออ บ่แม่น 50 โลแล้วบ่นี่
ใช่แล้วครับ ที่ประจำ
โหดนะ
52 ปาดโธ่
ธรรมดา
ปีหน้าก็น้ำหนักลื่นบ่าวแล้วนี่
เจ้าเลย
บ่าว 62
ก็เอาบ่
ที่เถอะ
มันก็ใน 9 ปีได้นี่
ให้ก็ 9 ปีเองได้นี่นะ
9 ปีแล้ว
เออ 9 ปีแล้ว เป็นบ่าวแล้วเฮ้ย
เบิ่งหมู่นะ หมู่รุ่นเดียว
หมู่เพิ่นยังน้อยๆ หนึ่งบ่
จอดเก็ดแก่
เพิ่นใหญ่กว่าหมู่เบิดในห้องพี่น้องเอ้ย <laughs> ซ้ำนักเรียน ป.5 หมู่น่ะมีแต่ผู้เพียงบ่าเพียงอันนี้เพิ่น
คนใหญ่
ใหญ่กว่าวัย ใหญ่กว่าวัยแล้วคือหนุ่ยนะ ใส่เดี่ยวอิหยังก็ได้กิน อิหยังก็โฮม ก็เลยใหญ่ไว ลาเลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ FC ลุงนุ้ย เพิ่นก็ดีขึ้นเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ที่ให้กำลังใจเข้ามา
จนว่าบ่จักแนวเว้า
พี่น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง เฮงๆ รวยๆ ปีใหม่ก็ได้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี